สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีตุลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 21 ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะให้แม่หมอในทาง Facebook TikTok YouTube หรือแม้กระทั่งหมอดู .com เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนมิถุนายนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนั้น มีดาวนะคะพลูโตนะซึ่งเดินถอยหลังอยู่ ตั้งแต่เดือน วันที่1พฤษภาคมนะคะถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาและราศีตุลนั้น ต้องกลับมานะคะสะสางนะปัญหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะ การทำงานต่างๆ และเรื่องเกี่ยวข้องกับภายในบ้านในครัวเรือนนะก็จะมีปัญหาวุ่นวายนะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณต้องมาจัดระบบระเบียบตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินที่คุณจะต้อง มา วางแผนใหม่ หรือระบบใหม่สร้าง ช่องทางนะคะ การสร้างเงินใหม่ๆขึ้นมา หรือแม้กระทั่งนะคะ ปิดจ็อบจบหนี้นะคะไปนะ ก็ บางท่านเนี่ยก็มีการรื้อถอนต่อเติมบ้านใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆเข้ามาใน ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะเนี่ยแล้วยังจะมีดาวเสาร์นะคะ เดินถอยหลังในวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ ไปเรื่อยๆอีก สักระยะหนึ่งนะคะ ก็คือถอยจนถึงวันที่ 3 นะคะ พฤศจิกายนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์พอเมื่อ เดือนดาวเสาร์ถอยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจะต้องมาจัดการนะคะ เสาร์เนี่ยเขาเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรือนที่ 4 นะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะภายในจิตใจของตัวคุณเองนะ บ้านแม่ที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ คุณแม่เนี่ยก็จะมีผลมีอิทธิพลกับ ชาวลัคนาและราศีตุลมากขึ้นนะ บางท่านก็ โยกย้ายเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงบ้านนะ บางท่านก็กลับมาดูแลคุณแม่ที่บ้านนะคะ หรือกลับมาย้ายไปอยู่บ้านเดิม แบบนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวลัคนาและราศีตุลคะคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพและงานประจำของคุณด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นแล้วนะคะ คอยดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ท่านไหนเนี่ยที่ประกอบธุรกิจนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะ ก็ขอให้รอบคอบนะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับ การลงทุนนะ การลงทุนการ จัดสรรงบประมาณในการที่จะซื้อสินค้าเข้าสต็อกนะคะ หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะนโยบาย โครงสร้างทางการเงินของคุณใหม่นะ ก็จะทำให้งานของคุณสามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้น ถึงแม้ช่วงนี้เนี่ยมันจะดูติดขัดชะงักยังไงก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณวางแผนใหม่นะคะ ชาวลัคนาและราศีตุลมันก็จะทำให้การวางแผนปรับปรุงในช่วงนี้นะ ส่งผลต่อไปในระยะยาวในอนาคตสร้างความมั่นคงยั่งยืนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ มีไพ่ Major Arcana มานะ ใบแรกนะคะเป็น The Sun นะคะ ใบที่ 2 เป็น The Wheel of Fortune นะ และ ใบที่ 3 นะคะเป็น The Temperance นะ ก็บอกได้ว่าในเดือนนี้เนี่ยของชาวลัคนาและราศี ตุลนะคะ มีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาเยอะมากๆนะคะ การริเริ่มโครงการใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ และการขยับขยายเรื่องราวต่างๆนะ ต้องมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆรอบนะคะ หลายๆอย่างมากขึ้น อะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่เคยทำ คุณไม่คิดจะทำอยู่ดีๆ ก็ได้ทำได้มาลองนะ ท่านไหนที่จะอยากขายนะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินต่างๆ มีโอกาสขายได้สูงในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยยังมีไพ่พิเศษนะคะของสำรับนี้มาด้วยนะคะ เป็น General Risk นะคะ มนุษย์เป็ดนะ และ ใบต่อมา Awaken นะคะ ก็เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลก็ บอกได้เลยว่าต้องรับมืออะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะคะ เรื่องราวอะไรก็ตามที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะ คุณสามารถรับมือได้นะคะ เรียนรู้ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะท่านบางท่านเนี่ยออกรถใหม่ นะ ออกรถใหม่ก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวที่มันเป็นค่าเดินทางนะ ออกมาให้มันบานปลายมากขึ้น อาจจะเป็นค่ารถค่าน้ำมัน บางท่านก็ไปต่อใบขับขี่ บางท่านก็ ต้องมีการซ่อมรถแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีการเดินทางตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี ไปเรียนรู้เพื่ออะไร เพื่อการขยับขยายอนาคตของคุณ เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะ เรียนรู้ที่จะเป็นบางอย่างและ เอากลับมาใช้ ให้มันดีกว่าเดิมนั่นเอง เดือนนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากทักษะความสามารถของตัวคุณเองนะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวคุณนะคะ แทนไพ่ด้วย King of Pentacle นะ ก็เป็นระดับราชาเหรียญนะคะ เดือนนี้บอกได้เลยว่าการเงินคุณค่อนข้างดีมากๆนะ แต่ว่า มีมาแล้วเนี่ย มีเยอะจริงแต่ก็ไม่เหลือเก็บ นะคะเพราะว่า มันมีพอรับพอจ่ายน่ะ มากกว่าที่จะพอมาเก็บเอาไว้นะคะแต่ถามว่าทำแล้วดีไหมบอกเลยว่าดี นะคะทำแล้วดีนะมันมี8เหรียญมาด้วยแล้วยังมี10เหรียญมาอีกนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าทำแล้วดีไหมดีมันก็จะต้องมีการบริหารให้ดีๆอย่างที่บอกพอมี Wheel of Fortune มาเนี่ยชีวิตใครที่กำลังดีอยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดคุณก้าวพลาดไปคุณลงทุนอะไรพลาดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเงินทุนที่มันเป็นก้อนใหญ่มากๆนะคะมันจะมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนได้เพราะฉะนั้น การที่จะขยับขยายอะไรก็ขอให้มีความพอดีอย่าทำให้มันเกินตัวนะคะหากที่จะลงเรียนนะคะลงเรียนหาความรู้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆไปต่างประเทศ หรืออะไรก็ตามบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะที่คุณจะทำการเงินก็ ดีมากๆนะการงานก็ดีมากๆเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยคุณจะทำคนเดียวไม่ได้นะคุณก็ต้องหาทีมงานมาทำนะคะถ้าคิดที่จะขยับขยายก็ขอให้มีหุ้นส่วนมาดูให้ดีนะในเรื่องการงานบอกได้เลยว่า หลายๆอย่างเริ่มใหม่ดีมากขึ้นนะคะอยากหางานใหม่ในเดือนนี้คุณจะได้งานใหม่ท่านไหนที่ตกงานคุณได้งานในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะคุณจะได้รับข่าวมานะในวันอังคาร นะคะ ไม่วันอังคารก็วันพุธนะข่าวของคุณก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ก็ขอให้มีความขยันนะคะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานดีเงินดีก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกแล้วว่า คุณจะทำยังไงให้เป็นทักษะเฉพาะทางของคุณตอนนี้ เป็นงานประจำที่คุณทำได้หมดนะคะงานที่เป็นทุกเรียกว่าอะไรทุกตำแหน่งที่คุณทำได้หมดแต่ พอถึงเวลาจริงๆอ่ะบริษัทเขาอาจจะไม่ได้แบบ ต้องการนะคะ คนที่ทำงานเป็นทุกอย่างแต่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการสิบอกว่าต้องการคนที่ทำงานเป็นทุกอย่างแต่ตำแหน่งอะไรล่ะที่จะสร้างให้คุณนะคะเป็นตำแหน่งเฉพาะทางแล้วเรียกเงินเดือนได้สูงขึ้นต่อไปอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องคิดได้เองนะอย่างที่บอกว่า งานดีเงินดีนะคะเงินดี ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณได้มาแล้วคุณก็ต้องบริหารให้ดีๆนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องรายรับรายจ่ายเข้ามาเยอะดังนั้นนะคะแนะนำว่าให้ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะเปลี่ยนแปลงเงินของคุณนะคะเป็นเงินที่อยู่ใน สภาวะแบบเป็นทองนะคะเป็น ทรัพย์สินนะคะที่ เรียกว่าอะไรอย่าถือเงินสดอะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าต่อไปในการที่จะขายแล้วได้เงินมากขึ้นจะดีกว่านะคะ ห้ามถือเงินสดนะไม่ได้ห้ามเรียกว่าหลีกเลี่ยงได้คุณหลีกเลี่ยงการถือเงินสดหรือ ผูกแอปกับบัตรเครดิตเพราะว่าเดือนนี้คุณจะรูดได้ไวมาก นะคะเงินมาไวไปไว ดังนั้นแล้วระวังให้ดีเดี๋ยวมันจะเพลินแล้วมันจะก่อหนี้ได้ นะคะ หากอยากทำรายได้เสริมนะอย่างที่บอกว่าก็ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวคุณสิ พรสวรรค์ของคุณนะคะสิ่งที่คุณกำลังเริ่มทดลองเนี่ยบางท่านเนี่ยที่เริ่มที่อยากจะทำขนมขายและอยากที่จะทำน้ำขายและอยากที่จะสอนอยากจะเป็นครูอยากจะมาวิ่งแก๊ปวิ่งแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่า ลองทำดูไม่เสียหายนะคะไม่เสียหายนะ เปิดออนไลน์ท่านไหนที่ไม่เคยทำออนไลน์ก็มาทำออนไลน์หากคุณไม่มั่นใจชาวลัคนาและราศีตุลคุณก็หาเพื่อนร่วมทีมนะคนในครอบครัวสิ่งที่คุณจะทำสร้างรายได้ให้ดีที่สุดคือ คนในครอบครัวหรือภูมิปัญญาทางครอบครัว นะคะเป็น ความรู้ที่สืบทอดกันมา รุ่นสู่รุ่นนะคะต่อยุคต่อสมัยจากอากงอาม่ามาบางด้านบางบ้านทำลูกชิ้นขายบางบ้านทำก๋วยเตี๋ยวขายหรือบางบ้านทำบ๊ะจ่างขาย แบบนี้นะคะท่านไหนบางท่านเนี่ยก็ทำน้ำเต้าหู้ขายอย่างเงี้ยเป็น ภูมิปัญญาที่ต่อมาจากครอบครัวของคุณไปเรื่อยๆอ่ะท่านไหนที่เคยทำขนม นะคะหรือมีงานจักสารงานฝีมือต่างๆเนี่ยลองเอามาประยุกต์ลองเอามา adapt ดูนะคะก็จะช่วยให้การเงินของคุณดีขึ้นได้มากๆและต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอาชีพ ที่เป็นรายได้เสริมให้คุณได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยนะชาวลัคนาและราศีตุลนะคะท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้นะ1นะคะแนะนำนะให้ไปขอพรพระอาทิตย์ นะคะ2เนี่ยทำบุญให้กับบรรพบุรุษครอบครัวที่จากไปนะคะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาประจำตัวของคุณนะสวดมนต์ได้ขอให้สวดมนต์นะคะ เติมตะเกียงน้ำมัน นะคะเสริมดวงต่างๆนะ ก็จะช่วยให้นะคะหลายๆอย่าง ของคุณเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเปิดทางเปิด โล่งมากขึ้นนะถ้าท่านไหนเนี่ยที่บ้านนะคะมีน้ำรั่วนะหรือมีความอับชื้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลางบ้านนะหรือ ห้องครัวก็ตามนะคะก็ขอให้นะจัดการปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะขับรถนะให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับถนนลื่นนะคะหรือมีน้ำรั่วน้ำซึมเอาไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ดูแลจัดระเบียบตัวเองเวลาทำอะไรให้มีสตินะคะเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีตุลคุณ มีความนิ่งมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นมีการคิดรายละเอียดรอบคอบมากขึ้นกว่าปกติที่ อยู่ดีๆคุณ คิดจะทำคุณทำเลยนะคะเดือนนี้คุณวางแผนรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นแล้วมันคือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาและราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้ เดี๋ยวนะ เป็นไปได้นะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรคนเดียวบอกตั้งแต่ต้นนะคะ ให้หากูรู เพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถไปปรึกษาไปขอความรู้เขานะคะ หรือลงมือทำร่วมกันจะดีกว่า นะ อย่างน้อยแม้กระทั่งคนรักของคุณนะคะ อย่างน้อยมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่เดินผิดทางนะคะ มี คนโบราณคือ สองหัวดีกว่าหัวเดียว นะคะ สองหัวดีกว่าหัวเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จงเป็น ผู้ที่ มั่นคงเข้มแข็งและมีสติ ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดนะคะ ช้าๆได้พาแล่นงาม แต่ถ้าเกิดมี โอกาสเข้ามา ให้ดูให้ดีแล้วตัดสินใจ ให้ชัดเจนคิดให้ยาวๆไกลๆ แล้วคุณจะสำเร็จได้อย่างดีนะคะ ในสุขภาพเดือนนี้นะระมัดระวังเรื่องการเดินไม่ตรง น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ และมีความอ้วนนะที่เพิ่มเข้ามามากขึ้น จากการที่คุณกินขนม กินอาหารที่มากขึ้นกว่าเดิม และการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะ บางท่านเนี่ยจากทำงานช่วงเช้ากลายมาเป็นทำงานกลางคืน เปลี่ยนกะใหม่ นะ ก็เลยทำให้ ระบบ ย่อยอาหาร ระบบการนอน ฮอร์โมนต่างๆ เปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจนนะคะ ท่านไหนที่อยากจะมีบุตรในเดือนนี้เนี่ย มีไพ่ The Sun มานะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรเข้ามาสูงนะคะ และยังมี Awaken อีกนะ เป็นไพ่ที่ สดใสร่าเริงมีความสุขนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย มีโอกาสมีบุตรเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ หรือท่านไหนที่อยากจะมีบุตรอยู่แล้ว มี สมาชิกในครอบครัวเพิ่มอยู่แล้ว คุณได้รับในเดือนนี้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะ ชาวลัคนาและราศีตุลคะ ไหนดูซิอย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ ดื่มน้ำให้บ่อยๆหน่อยในเดือนนี้นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดื่มน้ำเท่าไหร่นักนะ ระวังนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับน้ำร้อนลวกไว้ด้วยนะคะ และการโดนแสงที่จ้ามาก ขอให้นะหาแว่นกันแดดหรืออะไรหลีกเลี่ยงไว้สักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการถนอมสายตาของคุณให้อยู่กับคุณนานๆ นะ ไม่ต้องรีบในการเดินเหินมากนะคะทำอะไรใจเย็นๆ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้น เพราะว่ามี Two of Pentacles มาเนี่ย คุณจะแบบว่า เหนื่อย รีบรน โดยที่บางทีบางอย่างคุณพลาดโดยที่คุณไม่ตั้งใจ เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้แบบนี้ อย่าลืมลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ย คุณทำงานแบบไม่สนใจใครเลย ชาวลัคนาและราศีตุลคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถามว่ามีนะคะ คนเข้ามาพูดคุยกับคุณไหม ชาวลัคนาและราศีตุลมีนะคะ เป็นคนที่มาทางสื่อออนไลน์นะ และมาเป็นเด็กมาการที่คุณไปเรียน โรงเรียนหาความรู้เพิ่มเติมบางอย่าง และครอบครัวของคุณเป็นคนที่แนะนำมา แบบนี้นะคะ อยู่ที่ activity นะที่คุณออกไปทำแต่ถามว่าเจอแล้วคุณจะถูกใจเลยไหม ก็ ขอให้ศึกษาให้ดีก่อนแล้วกัน นะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมานะคะ คนโสดเนี่ยถ้าคิดว่าคุณโสดมานานคุณไม่เจอแล้วล่ะ บอกเลยว่าอยู่ดีๆ คนคนนี้เขาก็ส่งเข้ามาให้คุณน่ะ เบื้องบนส่งเข้ามาให้คุณ สวรรค์ส่งเข้ามาให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเข้ามาให้คุณ ตามที่คุณอธิษฐานนะคะ และร้องขอนะ คนคนนี้ เป็นคนที่สามารถส่งเสริมการทำงานกับคุณได้ เข้ากับคุณได้และเข้ามาสร้างความสุขสดใสให้กับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่กันไปก่อน ไม่ได้เรียกว่าอยู่เรียกว่าอะไรนะ ศึกษากันไปก่อน ดูแลกันไปก่อน พูดคุยกันไปก่อน ถือว่าเป็นการ รู้จักเพื่อนใหม่คนนึงดีกว่านะคะ แล้วค่อยๆตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะพัฒนาไปไหม เพราะว่า ตอนนี้หลายๆอย่าง คุณค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องการสร้างตัวทำธุรกิจมากกว่า นะ แม่หมอก็เลยบอกว่าขอให้ดูแล้วกันว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีกับคุณจริงหรือเปล่านะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า ความสัมพันธ์ของคุณมีสิทธิ์ที่จะพัฒนานะคะ ไปมากขึ้นกว่าเดิมนะ ชาวลัคนาและราศีตุลถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้โอเคแล้วดีแล้วเนี่ยให้โอกาสในการที่จะพัฒนาปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ บอกเลยว่าทำได้ นะ Wheel of Fortune Temperance Two of Pentacles นะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์พัฒนาได้นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเห็นเขาทุกแง่ทุกมุมดีแล้วโอเคแล้ว อย่ามองแค่ด้านเดียว นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณ เจอความรักที่ดีและ มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย General เนี่ย General Risk ดูให้ครบ ดูให้รอบคอบนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่โอเคกับคุณ สนับสนุนคุณจริงๆ แม่หมอเนี่ยดีใจด้วยเลยที่คุณจะได้เจอคู่ที่ดีสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะ ส่วนคนมีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ แม่หมอดีใจด้วยนะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ จากคนที่เป็นแฟนกันอยู่นะคะ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นการถูกมั่นหมายแต่งงานนะคะ ขอแต่งงานกัน แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อยู่ดีๆก็ ปุ๊บเข้ามาเลยเนี่ย The Sun The Wheel of Fortune อย่างที่บอก Ten of Pentacles ก็มาคุยกับพ่อแม่หรือยังนะคะ ถ้าคุณคุยกับพ่อแม่คนในครอบครัวคุณโอเค ยอมรับ เอาเลยนะTemperance ก็มานะคะ เนี่ย Two of Pentacles ก็มา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสนะคะ มั่นหมายแต่งงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ ถ้าคุณจะจัดงานแต่งงานเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลายได้นะ แม้กระทั่งงานมั่นก็ตามนะคะ งบประมาณบานปลายโดยเฉพาะทางด้านแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแทบทุกงานนะคะถ้าคุณไม่ระมัดระวังให้ดี งบประมาณของคุณมันจะน่ากลัวตรงนี้แหละแต่อย่างที่บอกถ้าท่านไหนนะคะอยากจะมีบุตรหลานนะคะ มีบุตรเพิ่มขึ้นในเดือนนี้มีโอกาสมีบุตรสูง นะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีนะคะบางท่านเนี่ยได้รับข่าวสารว่าถูกโยกย้ายนะคะไปทำงานไกลบ้านนะจากที่เคยอยู่จังหวัดเดียวกันนะคะก็อาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็เลยต้องมานั่งปรับตัวนะคะให้อยู่คนเดียว ให้ได้อาจจะมีความรู้สึกเหงาบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ทั้งสองคนเนี่ยก็มีการพูดคุยนะติดต่อกันทางสื่อออนไลน์อยู่บ่อยๆนะคะถ้าท่านไหน กำลังรอแฟนนะคะกลับมาจากต่างประเทศนะคุณจะได้กลับมาเจอกันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเป็นข่าวที่ดีมากๆนะที่คุณจะได้รับแล้วคุณก็ มีโอกาสที่จะ เรียกว่าอะไรเขาจะกลับมาตั้งรกรากอยู่กับคุณนะคะในประเทศนานๆตามที่เขาสามารถ มาอยู่ได้แบบนี้เลยนะ แม่หมอดีใจด้วยนะคะท่านไหนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ก็ขอให้เปิดใจเคลียร์กันนะคะเดี๋ยวหลายๆอย่างเนี่ย มันก็จะลงตัวได้ด้วยดีนะคะแต่ถ้าเกิดอยากจะแยกทางจบกันไปในเดือนนี้นะจบกันได้ด้วยดีนะคะถ้าคุณตัดสินใจกันดีแล้วแม่หมอก็เคารพการตัดสินใจคุณนะ ถือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆก็จะช่วยให้สร้างให้ชีวิตของชาวลัคนาและราศีตุลมีความสุขมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะไพ่ Change Life นะคะ Life Change นะของคุณดอรีน วอลทูนะคะ Butterfly Life Change Oracle นะต้องการให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือ 6 เดือนที่เหลือ นับจากนี้นะคะใบแรกนะ Take the next step now นะคะอ่ะกำลังชะงักติดต่อ เรียกว่าอะไรกำลังชะงักติดขัดอะไรอยู่นะคะหรือกำลังชะลออะไรอยู่ก็ขอให้เริ่มต้นดำเนินการ นะไปอีกขั้นหนึ่งได้แล้วนะคะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ หากคุณกำลังเรียนประถมอยู่คุณก็ควรที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นมัธยมได้แล้วแบบนี้ นะ Religion and Spiritual นะคะต้องเรียนรู้นะทางด้านเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะและจิตวิญญาณบางอย่างนะบางท่านเนี่ย เจอคู่ที่ศาสนาต่างกันเจอ ความคิดการใช้ชีวิตต่างๆที่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องเปิดใจนะยอมรับเรียนรู้ซึ่งกันและกันถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการเปิดใจเรียนรู้ยอมรับนะ culture วัฒนธรรมศาสนาของเขาและของคุณแล้ว นะ มันไม่โอเคไม่ตรงกัน ก็ตัดสินใจอีกรอบนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุยแล้วตัดสินใจเปิด Open Heart นะคะ รับได้คุยกันได้ลงตัวกันได้ทั้งสองฝ่ายการพัฒนาต่อไปไม่มีปัญหานะคะ ขอให้การที่คุณเจอเรื่องราวอะไรต่างๆนะ ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ให้เป็นการพัฒนาทาง ความคิดและจิตวิญญาณนะ ให้คุณเติบโตขึ้นมาเป็น คนที่เข้มแข็งอ่อนโยนนะคะ และ มีความมุ่งมั่นตั้งใจและส่งผลต่อความสำเร็จในอนาคตของคุณด้วยนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ support นะ การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันต้องมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นการสนับสนุนฝั่งตรงข้ามหรือ คนฝั่งตรงข้ามเป็นคนที่สนับสนุนคุณนะคะ คนที่คุณรักสนับสนุนคุณ ครอบครัวสนับสนุนคุณนะ การเป็นผู้สนับสนุนหรือการได้รับการสนับสนุนนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีทั้งนั้นนะคะ อย่ากลายเป็นผู้ให้อย่างเดียวนะ จงเป็นผู้รับที่ดี และเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้กับทุกๆฝ่าย พร้อมทั้งยอมรับการสนับสนุนของทุกๆคนที่เข้ามานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน ขอให้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีตุลนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีกว่าเดิมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะ เดินไปทางไหนก็ขอให้พบโอกาสมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ในการที่จะช่วย ส่งเสริมผลักดันให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปสู่ความสำเร็จความมุ่งมั่นตั้งใจที่คุณต้องการ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ